ไงเกรดพวกมึงเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้เทอมนี้ของเราอ่ะได้ดีไม่ดีเพียบเลยอ่ะ ถ้าไม่ได้มูเก้ช่วยเนี่ย เกรดไม่ถึงสองชัวร์เทอมเนี้ยโดนทายไปแล้วอ่ะใช่ใช่
จริงเหรอ
โหยนาย ไม่ได้เอเหรอ อะไรนะ
ได้เอทั้งสามตัวมาคิดดู
อุ้ยเราได้บีอะไรวะเนี่ยขี้โกงนี่หว่า
เจมมึงจะบ่นทำเพื่ออะไรวะกูยังได้ C บวกกูยังไม่ว่าเลยแม่ง เบื่อวิชานี้ชิบหายเลยถ้าเกิดกูได้ B นะเว้ย กูคงได้3.5ขึ้นแล้วล่ะ
โอ้ย
โอ้ยไม่เก่งอย่างนี้วะเนี่ย
โธ่
ใช่
แหมไม่ไหวจริง
ไม่ไหวจริง
เฮ้ยพวกแกแย่แล้วกลุ่มเราอะงานเข้าแล้วเว้ย
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ผมมีภารกิจที่ให้พวกคุณทำ คือทำคลิปวิดีโอแสดงความสามัคคีความยาว 20 นาที พวกคุณต้องภารกิจเสร็จลุล่วงภายใน2 สัปดาห์ ในการทำภารกิจครั้งนี้ ผมหวังว่าพวกคุณคงจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง เอาละ ไปได้
คิดไม่ออกแล้วทำไงดี บอกเขาให้ทำคลิปกับความสามัคคีไม่ใช่หรอ
เออใช่มันเหลือแค่2 อาทิตย์เองนะเราจะทำไงดีวะ
2 อาทิตย์เนี่ยจะทำทันได้ไงวะแม่งตั้ง20 นาทีอะ ก็ช่วยไม่ได้นี่หว่า Boss เขาสั่งมาเงี้ยเราก็ต้องทำตาม
โอ๊ย
ว่า
เฮ้ยเราว่านะเนี่ยตอนเนี้ยเรามาคิดกันก่อนดีกว่าว่าเออแบบเราจะเอาแนวอะไรกันดีอะ
อืม
ว่าไหม
อืม
อ่ะ เรานึกออกแล้วเราว่าแนวดราม่า พวกนายคิดดูนะดราม่าเนี่ยมันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากแค่ไหนเอาคิดดู ประเทศชาติเราแตกแยกทุกคนต้องแบบมีจิตสำนึกเราต้องแบบ ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับ ทุกคน
ก็น่าสน
แต่เราว่านะเอา comedy ดีกว่า ถ้าในทางกลับกันน่ะประเทศชาติแตกแยกอ่ะคนเครียดปะล่ะคนเครียดก็ต้องหาอะไรคลายเครียดดูหนัง comedy อ่ะดีสุดจริงๆป่ะ
ใช่มีเหตุผลมีเหตุผล
อืม
ไม่
เราว่านะเออก็แบบมีทั้งสองแนวอ่ะแล้วแต่ละกันว่าจะทำแนวไหนดีอ่ะ
เรายังยืนยันคำเดิมดราม่า
เราว่า comedy
ดราม่ามันต้องจริงจังกับชีวิตนะนายคิดดูดิ
comedy comedy
ไม่เราว่าดราม่า
comedy
มันจริงยังกระดอกกระเดียเอกใช่มันดราม่าอันดีสุดแล้วเนี่ย
กูฟังไม่รู้เรื่องมึงอยากจะทำก็ทำไปเลยไป ไป
แล้ว
เฮ้ยแม่งเอกเมื่อไหร่จะคืนดีกับออฟสักทีวะน่าเบื่อ
เออเป็นเพื่อนกันแท้มันต้องดีที่อะไรกันด้วยวะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเรื่องนิดเดียวเองอะทำไมต้องโกรธกันอะ
เรื่องแค่เนี้ยน่าจะรีบๆคืนดีกันได้แล้ว
ใช่ไม่ได้จะคืนดีกันสักทีเนาะ เฮ้ยนั่นเอกสารยูนิตนี่
เฮ้ย รู้ไหมเหยียบอะไรอ่ะ
ท่าไหนวะ
นั่นมันเสื้อชั้นในเจ้าแม่นะ
แม่ไหนวะ
ไม่รู้หรอกพวกเราคือใครอ่ะ
อ้าวแล้วออฟจะไปไหนอะ
เราคือ
พวกเราแก๊งซับยู
นี่
浪奔浪流，万里。
อาบาหรือเช็คสิอีนี่มันเป็นใครมาจากไหน
ชื่อเอกชัยแดงไพบูลย์อายุ 19 ปี 4 เดือน สถานะโสด มีแฟนมาทั้งหมด 8 คน คาดว่าคนต่อไปจะเป็นเจ้าแม่
อีนี่อีวาน
รหัสผ่านเฟซบุ๊ก12446 ครับ
อีนี่หรือกล้าดียังไงมาเหยียบเส้นในอัว อีนี่หรือ คนทั้งสองคนจัดการอีให้สั่งสอนที่สุดเท่าที่ทำได้
เอ้าเอกชัยนายมาด้วยเหรอ เออ นายเป็นอะไรมากไหมอ่ะ เราขอโทษว่ะ